สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าไรแดงที่อยู่ในชุดเพาะนะครับ ที่แถมไปกับชุดเพาะไรแดงด้วยอาหารก้อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะแถมไปประมาณนี้นะครับ ถ้าที่ที่ดูเนี่ยจริงๆแล้วไข่ไรแดงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ย มันก็จะแตกตัวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือปริมาณที่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไป สองถึงสาม วันนะครับ จะฟักออกมามากน้อยแค่ไหนนะฮะ โอเคครับ ผมจะเทไปหมดเลยนะ เทหมดแล้ว ตอนนี้ก็หมดแล้วครับ มีไข่อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ปกติไข่ไรแดงนะครับ เราจะจะไม่ค่อยคนนะครับ เพราะว่าถ้าคนเนี่ย เอ่อมันจะมาติดตามขอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่โดนน้ำ ก็ส่วนที่ติดขอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่เหลือก็รออยู่ที่ผิวน้ำอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าผ่านไป สองถึงสาม วันนะครับ จะฟักออกมาแค่ไหนนะครับ ที่ที่เราต้องฟักในที่ เหลี่ยมใสแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวนะครับ เวลาที่เขาออกจากไข่มาใหม่ๆ ตัวจะเล็กมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวสีใสๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้สังเกตเห็นได้ง่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ เรามาอัปเดตกันนะครับ หลังจากที่เราฟักไข่ไรแดงไว้เมื่อสองวันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ครบสองวันเต็มๆแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีไรแดงโผล่ออกมาเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็เป็นตัวเล็กๆที่เพิ่งเกิดนะครับ พวกนี้เป็นไรแดงที่ฟักออกมาจากไข่ใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยฟักออกมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้หมดแล้วครับ อ่า นี่เป็นไรแดงตั้งต้นที่แถมไปกับชุดเพาะนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเลี้ยงต่อเนี่ยก็สามารถใช้อาหารตัวนี้เลี้ยงได้เลยนะครับ ก็ซื้อกันแค่ครั้งเดียวนะครับ สามารถเลี้ยงกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่งสองวันเองนะครับ ฟักออกมาเกือบหมดแล้วครับ ก็แสดงว่าอัตราการฟักค่อนข้างดีมากนะครับ เราก็สามารถให้อาหารได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถ ละลายอาหารให้ไรแดงได้เลยนะครับ มาดูวิธีการให้อาหารกันนะครับ จะเห็นว่าผมฟักในเหลี่ยมนิดเดียวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอาหารที่ให้เนี่ยควรจะนิดเดียวจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้น้ำเสียได้นะครับ อ่านี่คืออาหารก้อนของเรานะครับ นิดเดียวของผมเนี่ยมันแค่ไหนนะ ผมให้ดูนะครับ นี่ครับแค่ปลายแค่ปลายเล็บพอนะครับ นี่ครับแค่ปลายเล็บแค่นี้พอเดี๋ยวเราลองละลายดูนะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามีทั้งเปลือกไข่อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าฟักออกมาหมดหรือยัง แต่ว่าตอนนี้ ฟักออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ผมให้ดูนะครับ เวลาละลายลงไป เนี่ยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดมายังกินไม่เยอะนะครับ กินไม่เยอะเลย นะครับ คือมันไม่คุ้มกับการที่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเสียนะครับ น้ำเสียแล้วไรตายหมดในช่วงแรกเนี่ย มันจะเลี้ยง ต่อไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้อาหารแค่พอให้เขาได้กินพอนะครับ งั้นไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้พอ แล้วก็ดูสังเกตว่าน้ำจะไม่ได้ไม่ถึงกับขุ่นเลยนะครับ ให้นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีแล้วให้อีกทีก็ได้นะครับ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆ วันนี้ครบสองวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่สองวันครึ่งจนถึงสามวันเนี่ยสามารถย้ายลงไป ที่เลี้ยงได้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะย้ายลงที่เลี้ยงยังไงได้บ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ